สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์เมื่อวานนี้นะคะเราให้วิ่งสองกับเก้าเข้ามาทั้งสองเลยนะคะสำหรับเลขวิ่งเข้าวิ่งสองกับเก้าค่ะแล้วก็เลขวิ่งเข้าสองกับห้านะคะพี่น้องคะเข้าเลขวิ่งเข้าสองห้านะคะพี่น้องคะเลขวิ่งเนี่ยเข้าสองกับเก้านะคะพี่น้องคะ เอาบัดนี้นะคะแนวทางอ่าตองหวดแรกนี่ของอาจารย์คนผาสุขค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแอดเป็นจังไดน้อ
ค่ะ
เรียกแม่น
อาจารย์
เรียกแม่
มันก็เขาวิ่งอยู่นี่เนาะอาจารย์
มันก็กลับ แต่ยังไข่อยู่มันติดมันหอยอยู่เนาะ
แม่นค่ะอาจารย์คะ
มันหอยจังน้อยๆอยู่ก็จะเฮ็ดจังไดมันก็บ่ตรงเป๊กให้เนาะ
ค่ะ
เออก็งวดนี้เอาไหมเนาะแอดเนาะ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
บ่คิดเลยว่ามันติดไปจังซี่ผมก็จับคู่บ่ดูที่จริงมันอยู่ในหันนะแอดมันอยู่ในหันอยู่ได้
ค่ะ
อย่างนั้น คือจังเก้าเจ็ดจังซี่แม่นบ่แอด
ค่ะ
คันคันแม่น เอฟ ซี เพิ่นต่อยอดจังน้อยถ้าเพิ่นชอบสิบเก้านี่เพิ่นได้อยู่ได้เพราะว่าหนึ่งนั่นมันสำคัญแน่มันบ่ล่ะตีลังกามันจะเป็นเจ็ดทันทีนั่นมันได้แล้วได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสมมุติเนาะ
ค่ะอาจารย์
สมมุติว่าการต่อยอดอันนี้ผมก็จับให้ไปแนวนี้ที่จริงมันอยู่ในเลขวิ่งเลขวิ่งอ่ะเด้อแอดเด้อ
ค่ะโอ้ยอาจารย์นี่แม่นไหมอาจารย์จับให้เก้าแปดแล้วก็แปดเจ็ดนี่แม่นเนาะอาจารย์
มันอยู่ในเลข นี่ล่ะจังซี่ล่ะมันสิหนีไปแต้มนึงแต้มนึงเพราะว่าผมสังเกตเบิ่งช่วงนี้นั่น ตั้งหลายหลายงวดมาแล้วล่ะเลขมันมักสิขึ้นแต้มลงแต้มก็มักจะกลับจังซี่นะเนาะเลขนะแอดแม่นบ่
อืมค่ะอาจารย์
จังซี่แล้วนี่ผมเฮ็ดตัวกันไว้นี่มันเก้าแปดเนี่ยมันก็บ่ได้หนีไกลกับเก้าเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นี่ตัวที่สองกับแปดเจ็ดไว้เนี่ยมันก็บ่ได้หนีกันกับเก้าเจ็ดมันอยู่นำกันนี่นะมันไปแต้มนึงแต้มนึงหาลังเทื่อ
อืม
ผมแม่เพิ่นเข้ามาเบิ่งสิก็ ก็ให้เขากันต่อยอดเอาจังได้น้อยนะนะผมก็เฮ็ดไปตามความชอบเจ้าของแม่เนาะนะสูตรมันร่วมเลขไว้แล้วได้แอดอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้ก็คาดว่าสิอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
ใจผมน่ะอยากตัดแต่มันเหลือน้อยๆผมก็เฮ็ดบ่ได้แอดเดี๋ยวนี้ที่ที่ที่อธิบายนะผมไม่อธิบายหรอกอธิบายขยายความอย่างไร เอฟ ซี เพิ่นต่อยอดน่ะนะความหมาย
ค่ะ
สมมุติว่าผมวางไว้เป็นศูนย์เก้าอย่างนี้ถ้าบ่มักศูนย์เก้าก็ มักเอาเลขศูนย์มาไว้เป็นหลักหน่วยกับปีนเอาจังซี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าตามหลักมันมันมันมีอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันมันใกล้ๆนึงมันบ่หนีไกลเนี่ยเป็นตาเสียดายอยู่ได้เนาะแอดเนาะคือจังเก้าแปดตัวกันจังนี้เนาะผมก็มากไว้ให้อยู่นี่ว่าเน้นตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
แต้มนึงเนาะลงแต้มเดียว
แม่นค่ะอาจารย์คะ
เป็นตะเขกหัวเจ้าของอีหลีนี่ใกล้ๆนี่เทวดาเพิ่นบังไว้เอาเที่ยวนี้เพิ่นบ่บังดอกแอดเพิ่นสิเปิดให้เฮาอยู่ดอก
<laughs> ค่ะ
ทั้งเขียนเลขไปแน่ก็ทั้งระลึกไหว้วอนเพิ่นไปนั่นนี่แล้วอยากให้เข้าเนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์คะ
คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเข้ามาเบิ่งจังซี่ก็หางเทื่อเพิ่นจกถงไปซื้อเพิ่นก็ให้หายากเงินก็ให้เพิ่นได้คืนมาแน่แม้ถึงกำไรแน่เนาะแอดเนาะ
ค่ะ
นี่แต่ว่าก็จะเสียจังไดล่ะเที่ยวนี้ก็ลองลองเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะเด้อตามทำลายของมันก็สิมีเลขวิ่งก่อนแอด
ค่ะ
เออมีวิ่งมีแปดกับเก้าแอด
ค่ะ
แปดกับเก้าเก้ายังมาแห้งอยู่เด้อแอดเด้อ
ค่ะอาจารย์คะ
บาดนี้ก็ ก็ เลขวินบัดนี้ตัวที่มันสิวินกันนะก็จำนวนเท่าเดิมเด้อแอดเดอร์
ค่ะ
นี่หนึ่งสองสามห้าแปดเก้า
ค่ะ
หนึ่งสองสามห้าแปดเก้ามันสิวินกันในนี่ล่ะแล้วก็ตัวที่ผมดึงออกมาเป็นตัวเด่นนั่นก็มีที่เอามาเป็นเลขวิ่งนี่ก็มีแปดกับเก้า
ค่ะ
สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นมีเลขในใจเพิ่นสักตัวนึงยังสิเพิ่นมาหาคู่บ่ได้ก็เพิ่นเอาลองลองเอามาเสียบใส่ซุมนี้ล่ะเบิ่งระหว่างแปดกับเก้านี่
ค่ะ
หรือว่าแปดกับเก้ามันจะกอดข้อกันกับบ่จากเพราะว่าสูตรมันยังเดิมๆอยู่ได้เลขวิ่งแอด
ค่ะ
มันยังคล้ายๆเก่าอยู่เอาจังซี่เอาสามเอาเลขสองตัวไปก่อนหกตัวต่อเก้าได้เด้อ
ค่ะ
สองสามแอด
สองสามค่ะ
แล้วก็สองห้า
สองห้าค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
แล้วก็สามห้า
สามห้าค่ะ
สามแปด
สามแปดค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
มานี่การนี้ละวงกลมตัวเดียวโดดๆนี่ละห้าแปดนี่
ค่ะ
กลับเอาแน่เป็นแปดหาแน่แล้วก็กันไว้ในจังน้อยก็เป็นสี่แปดแน่จังสี่นะหาสามก็ไว้ในจังน้อยๆจังสี่นะเป็นตัวกันสมมือนั่นนะนะความหมายผมมักไปจังสี่
ค่ะ
อืมมานี่ก็เอาตัวกันจริงๆเนี่ยมานี่ตัวกันจริงๆมานี่ที่มีอยู่สามจุดเด้อแอดเดอร์วันนี้ก็ได้
ค่ะ
ตัวกัน เมื่อกี้นี่เป็นตัวเน้นตัวเด่นเนาะให้เนาะ
ค่ะ
ผมให้ตัวเด่นไปแล้วก็เน้นที่สุดก็มีตัวเดียววันนี้ก็ตัวกันมีเจ็ดเก้าแอด
เจ็ดเก้าค่ะ
เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
แล้วก็ตัวที่สามแปดหนึ่งแอด
แปดหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่งแล้ววันนี้การนี้ละตัวกันนี่วงกลมตัวเจ็ดเก้านี่ละตัวเดิมๆมันนี่
ค่ะ
พอได้สูตรเก่าๆแหม
ค่ะ
เออแล้ววันนี้ก็ เอาอะไรล่ะเลขสามตัวเนาะแอดเนาะผมจะให้ไปสามชุดด้วยแอดเดอร์
ได้ค่ะอาจารย์คะ
มีสามชุดมีหกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกค่ะ
หนึ่งหกแล้ววันนี้ตัวที่สองเก้าแปดห้า
เก้าแปดห้าค่ะ
ตัวที่สามห้าสองแปด
ห้าสองแปดค่ะ
เน้นที่สุดก็เก้าแปดห้านี่แหละแอดตัวเดียวนี่
ค่ะ
เออเน้นตัวเดียวนี่ล่ะ
ค่ะอาจารย์
อ่าจักสิเป็นยังไงล่ะวะถ้าสูตรเขายังเดินอยู่ก็คาดว่าอยู่ในนี่ล่ะถ้าสมมุติคนบ่บ่ชอบที่ผมประกบให้ก็ประกบเอาไม้เลยในนี่ล่ะในเลขที่ผมให้เป็นเลขวิ่งเลขวิ่งนี่ล่ะเด้อแอดเด้อ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ซึ่งมันที่แล้วเมื่อเมื่อกี้นี่มันก็ถ้าผมเอาจับให้เบิดมันก็มีตัวถือโลดอกสองหาอยู่ในหันก็มีเนาะแอดเนาะ
แมนค่ะสองหาอยู่ในเลขวินนะคะอาจารย์
เออมันที่ขาดแต่เจ็ดเจ็ดอยู่เลิกจังน้อยถ้าผู้ใดเข้าใจในสูตรผมก็มันก็บ่ยากแหละเพราะว่ามันมาแล้วนะผมว่างมาให้แล้วสองกับเก้านะแอด
ค่ะ
มันว่าเจ็ดมาแต่ใดกับเจ็ดกับสองมันตัวเดียวกันนี่มันอยู่ด้วยกันแล้วเราซื้อสองเก้ามันก็ต้องซื้อ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดน้ำนึงสินะแอดมันก็ถือแล้วเก้าเจ็ดจังสินะแต่อันนั้นมันเลิกถ้าผู้บ่เข้าใจสูตรผมเนาะ
ค่ะ
ตื่นตื่นขึ้นนี่ละอย่าวิ่งกันในนี่มันมีตัวถืออยู่ดอกแอดเดอร์
ได้ค่ะอาจารย์คะ
อ่าทั้งหมดทั้งมวลกับพี่เท่านี้ล่ะกับ กับบ่มีหยังในแอดเดอร์จังใดก็ขอให้ พากันร่ำกันรวยแล้วก็ ปังๆนี่ละในวันที่ ยี่สิบหกพฤษภาคมเนาะแอดเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะวัน
ค่ะ
วันจันทร์เนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์
วันจันทร์เลขเฮามักสิเข้าอยู่ตามที่ผมไล่ๆมาเบิ่งนะ
ค่ะ
ครับขอให้โชคดีสุขทุกคนให้ปัง พากันเดินทางไกลไปทางเรือขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเด้อพอแต่เงินแต่ทองให้มีแต่ได้กับได้ค้าขายก็ให้มีกำไรเด้อสาธุสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางอ่าจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะแนวทางตำลาวนะคะพี่น้อง วันที่ยี่สิบหกนะคะพี่น้องคะ อ่าเลขวิ่งของอาจารย์นะคะแปดกับเก้าค่ะพี่น้องคะวิ่งแปดกับเก้านะคะเลขวิ่งมีหนึ่ง สอง สาม ห้า แปด เก้าค่ะหนึ่ง สอง สาม ห้า แปด เก้าจับคู่มันนี่มีสอง สาม สอง ห้า สอง แปด สาม ห้า สาม แปด ห้า แปดตัวกันเจ็ด เก้า เจ็ด แปดกับแปด หนึ่งนะคะสามตัวหก หนึ่ง หก เก้า แปด ห้า ห้า สอง แปดมื้อนี้นะคะอาจารย์เล่าเน้นห้า แปด เจ็ด เก้า เก้า แปด ห้านะคะพี่น้องคะซื้อปากกาใหม่ละได้ ซื้อปากกาแดงมาใหม่ละได้พี่น้อง จำบ่ <laughs> แคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะแนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมานะคะเขาวิ่งสองกับเก้าค่ะพี่น้องคะเขาวิ่งสองกับเก้าเลขวิ่งเขาสองกับห้านะคะวิ่งเขาสองห้านะคะพี่น้องคะบัดนี้จับคู่อาจารย์แล้วจับคู่ให้เก้าแปดกับแปดเจ็ดพี่น้องซุยไปยังละแต้มนะคะอ่าของเพิ่นออกหาเก้าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์แล้วให้เก้าแปดกับแปดเจ็ดซุยยังละแต้มแต่ว่าเลขวิ่งเลขวิ่งเขาทั้งสองทั้งเก้าค่ะเลขวิ่งเขาสองห้า นะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะตำลาว มือวันจันทร์นะคะ พี่น้องคะแอดลงให้พ่อพี่น้องอ่าเบิ่งเร็วพ่อพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้า จอมือเขามานี่สิหลายอาจารย์เนาะแอดบางเทื่อ มันลงบ่ทันมันโหลดช้าพี่น้องคะมันโหลดช้า แอดก็เลยลงไว้ก่อนเลยนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะแนวทางตำลาว มือวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุญขอบคุณไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ